ออกตามคันแท อ๋อ อ้ายเขยเอิ้นอ้ายมา บอกว่าเจอเห็ด โอ้ ทุกคน อันนี้ไม่ใช่เห็ดปลูกนะคะ อันนี้เห็ดออกเองธรรมชาตินะคะ พอดีแกงเลย อันนี้อีก อ้ายจนได้ถิ่มตะกร้า ป้า ที่มันงาม โอ้ยเนาะ แกงพอดีคำ เห็ดระโงกนี่ เห็ดไม่มีพิษ ปานเห็ดปลูกไว้ มาเด้อขวัญเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย ปานเห็ดปลูกไว้ จะแม่นเรางาม เห็ดระโงกเหลืองนี่ สุดยอดอีหลี วางได้เนาะ เห็ดระโงกเนาะ ทุกคน จะแม่นเรางาม ออกตามคันแทนาเลยบ่ลูก คือรายการใช่ละ เดี๋ยวจังเสียตีนเด้อ โอ้ย อ้ายละบ่อยากฮอดจับพี่น้องเอ้ย จะแม่นเรางาม เห็ดไม่ได้ปลูกนะคะ เห็ดเกิดเองธรรมชาติ เดี๋ยวจังเสียตีนเห็ดเด้อ ออกมาสามเลยพี่น้อง กิ้งกือพร้อม แบ่งกัน เธอกินแล้วให้ฉันกิน ไป ออกไปลูกไป ขอนะ เอา เราหวงพี่น้อง โอ้ย เราหวง เอา ให้เราเล่นก่อน ทุกคนเบิ่งนี่ โอ้ย ตายตายตาย สวยสวย สวยมาก ไปแล้ว โอ้ สุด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  นี่หนึ่งหมู่ เห็ดหนึ่งหมู่ สุดยอด พอฟ้านี่อ่อนอยู่เนาะ โอ้ บ่ต้องถามฮอด แม่เรางามพี่น้อง โพดโพ ปานเห็ดปลูก 2 4 2 4 6 8 10 12 14 16 18 ดอกพอดี นี่ทุกคน เดี๋ยวเสียขา เสียตีนก่อนนะ พี่เลิศบอกว่าเห็นอยู่พุ่นอีก เป็นเห็ดปวก เดี๋ยวจะไปดู คือมางามแต่เด้ อายละออนซอน เห็ดอันนี้นะ หอมนะคะ หอมอร่อยนะคะ หอมอร่อยมากๆ เป็นเห็ดแบบเขาเรียกหยังคะ ตลาดต้องการค่ะ บ้านอายนี่ขายโลละ 550 นะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่มีขาย เห็ดระโงกออกน้อยนะคะ ก็เลยแบบบ่มีเห็ดขายปานใดปีนี้ นอกจากเห็ดเผาะ เมื่อกี้แอร์ก็ว่าสิแวะไปเบิ่งตรงมันเคยออก แต่ก็บ่ได้ไป ก็เลยแวะมาเฮือนยาย เฮือนแม่นะ นาแม่ มันเข้ม เพราะว่าเราเคยออกนะ พี่เคยโทรมาพอดี ตรงนาเดียวกัน เพราะแม่เรามีหลายนานะ แล้วก็ได้แบบพอดีเลย ยังแบบไม่แก่นะทุกคน พอดีแกงอะ่ะ โอ้ ได้การ ได้การ ไม่เน่าด้วย เห็ดอันนี้นะมันอุ่นใจเวลากิน มันไม่เหมือนเห็ดระโงกขาว ระโงกขาวมันมีความเหมือนระงากไง เห็นก็คือบ่ได้เห็นตลอดเลยจ้ะ นานๆ จังได้ฟลุกแบบนี้ ตรงใดเคยออกเราก็จังออกเลยจ้ะ ดอกนะคะ เสียตีน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเอาเห็ดปวกอีกตรงโน้นนะ อันนี้เรียกขวัญละ ดอกนี้เห็ดบงกือ เพิ่นหวงขนาดเมื่อกี้นี่ แล้วก็แย่งมา เพิ่นก็แย่งไป สุดท้ายเพิ่นก็หลีกทางให้เรา ว้าว สวยมากเลย เสียตีนละ เดี๋ยวไปเอาอันนี้มาบังข้างหน้าละ ในป่าบ่ออกด้วยจะเห็ดก็ได้ ออกในคันไถนา ไป เราไปดูในโคกกันเถอะ นี่เป็นนาคุณแม่ ทุ่งที่ 3 ที่ 4 ไป เราไปดูเห็ดปวกจิกกัน ที่เคยบอกเราเห็น เพื่อหมาเนาะ ไปค่ะ เห็ดหน้างัว ขี้กิ้งกือบ้านอายหลายเด้อจ้ะ นี่ ไป บ่ เห็ดระโงกบาน เหลือง โอ้ ไปหมดละ เสียดายเด้ ก็นี่ละ ไปบอกว่า อ๋อ ได้กิน ได้กินแล้ว ได้กิน ได้กินแล้ว อ๋อ เห็นแล้ว อยู่ในโพนนี่บะ บานเล็กเลย แต่เอาได้อยู่นะ เห็ดปวกนี่จะแม่นเราเฒ่าไว พอถึงน้ำก็เหี่ยว เห็ดดิน จะเลาะหมดแล้วนะนี่ จะเลาะหมดแล้ว ฮะ บ่ ข้อยถามจะเลาะหมดแล้วบ่
เป็นเลาะเฮิงบ่อยากจะเอา พอเห็นผ่านๆ เอาไว้ เอาไว้ จื่อไว้ ไว้ ไว้
จะแม่นมันอันนี้ไวเนาะ ไอ้ปวกเนี่ยเนาะ บ่ถึกน้ำกะ อันนี้ ใช่ แม่นปะ ย่านว่าสี่ดอกค่ะ ยังบ่เห็น เป็นลูกกระสุนก็มีนี่เนาะ
เออ เมื่อวานให้กินออกตอนบ่ายฮะ เอาอยู่นาเลย
เมื่อวานนี้
เออ มันเพิ่งออก คำตอนเช้าเขาเอาเห็ดละโงก ก็ตัดตีนเห็ดละโงกเลย
อยู่ในโพนหั่นบ่
ก็ล่ะ ตีนโพนมันมีเห็ดละโงกขาว มันเคย
มันเคยออกอยู่นี่
บ่จักเลย
บ่ เจ้าเคยได้อยู่บ่ อยู่หั่นเดี๋ยวเจ้าไปเบิ่งแล้วบ่ อยู่โพนสโนตรงเฮาเอาหั่นล่ะ หญ้าคาหลายๆ หั่นล่ะ แล้วมันมีอะไรเห็ดปวก ออกสามดอก
เอากระดูกแข้งทางเลยเด้
เห็ดละโงกหั่น ตรงไหน ตรงที่มันเคยออกหั่นบ่ ที่เจ้าเคยโทรให้เฮาไปเอาสีเหลืองหั่นล่ะ คนละอันฮะ
โอ้ เห็ดละโงกหั่นบ่
เออ
เอามุง
อ๋อ
แต่ว่าเห็ดไอ้พวกหั่น
เออ
เอากระดูกแข้งทางหั่นสอง
อยู่นะคะ นี่ ขาใหญ่นะคะ เอาเลย ขาเห็ด ได้การ ขาใหญ่ ดอกไม่ค่อยสวยแต่ขาใหญ่ดี มื้อนี้เฮาก็ได้หลังเฮือนประมาณ 20 ดอก เกือบ 30 เห็ดปวกตาบได้ เออ เห็ดปวกโพน ส่ำนิ้วโป้ นิ้วโป้นี่ อยากเอาไว้ก็ย่านเขาเจ้าก้านเห็นเอาเลย
โอ้ จองเสียบไปจอง
ยายบอกว่าคือว่าเอาไว้ให้มันใหญ่กว่านี้ไป โอ้ ส่ำนี้เฮาก็จนสินอนบ่หลับแล้วแม่ว่าเฮาเห็นเสียงหม้อแบตหลังเฮือนเฮาเมื่อคืนนี้วะ บ่แม่นย่านโจรขึ้นนะ ย่านเขาเอาเห็ด พอดีคำ ตรงหมากต้น ตรงกกขี้เหล็กหั่นล่ะ มันเคยเกิดเนาะ ป๊อ มันคือเกิดคักแน่แท้เฮาว่า
เออ โอ้ มันเกิดต้นหลายนะ
เออ อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าฝนตกใส่นะ ปอ แตกเขิบหลายขนาด
เอาเลย มันเกี่ยวเอาต้นหนึ่ง อ๋อ เป็นหู
ไผ
เอ้ย นี่นะ เอารถ เอาย่างออกมา เอาเต็มเลย
<laughs>